เป็นพี่ที่อยู่ในวงการมา นานหลังๆนะต้องยอมรับพี่ตั๊กเป็นคนทันสมัยนะ
นะ
บางทีดึกๆพี่ตั๊กนอนกี่โมงบางทียังเห็น live TikTok ดึกๆอยู่เลย
นอนอะไรเนี่ยคุณหนุ่ยไม่นอนพี่จะนอนได้ไงอ่ะ
ถ้าสามีไม่นอนพี่ก็ไม่นอน
ไม่นอนนอนไม่ได้เขาก็เปิดไฟพี่ก็ไล่แกไปนอนอีกห้องแกก็ไม่ยอมไป
พี่ก็จะต้องมา
โอ้
live TikTok ขอต้อนรับพี่ตั๊กมยุราอย่างเป็น
ไม่ใช่
สวัสดี
ทางการ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับพี่ตาครับสวัสดีครับ
จริงเหรอพี่ตั๊กคุณสามีพี่ไม่นอนพี่ก็จะ
ค่ะ คือคุณหนุ่ยเขาเป็นคนทำงานดึกแล้วเขาก็นอนดึกเขาก็ทำงานอะไรเขาบอกคุณหนุ่ยไปห้องอื่นได้ไหมตอนนอนไม่ได้ แกก็ไม่ไปโอเคโอเคแล้วแกก็นอนรุ่งขึ้นแกก็ทำอีก
โอ้
ก็เป็นอย่างเงี้ยพี่ก็เลยต้องนอนเที่ยงคืนตามแกไปด้วย
นอนดึกตื่นเช้า โอ
โอ
ดึก้มากนะคะพี่ตา
ดึกข้องพี่
ดึกดึกเที่ยงคืน
ดึก
ดึกของพี่ตั๊กคือเที่ยงคืน
อืม
เที่ยงคืน
แล้วตื่นกี่โมง
ตื่นก็7 โมง
7 โมง
อ๋อก็นอนกำลัง
7 โมง
เป็น
ดี
7 โมงครึ่ง7
นาฬิกา
โมงครึ่งแต่ถ้าจะให้ดีพี่ต้องนอน5
อืม
ทุ่ม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
5 ทุ่ม
เมื่อก่อนพี่ตั๊กนอน5
เพื่อได้
ทุ่ม
ประมาณ5 ทุ่มจะสวยเลย
อืม
5 ทุ่มเนี่ยดี
<laughs>
โอ้ สำคัญมากเนี่ยเรื่องการนอนเนี่ยนะ
พี่ตั๊กเป็นคนที่นาฬิกาชีวิตเป๊ะมากเนาะ
บางทีพี่ก็รำคาญตัวเองนะ
ทำไมนาฬิกาชีวิตกับ
ทำไมอ่ะ
มันเอางี้ดีกว่ามันไม่มีทางออกไปนอกลู่นอกทาง
มายุรามันของพี่เป๊ะ
อืม
มันก็เลยมา เราก็เลยเลี้ยงลูกให้เป็นแบบอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ได้ไง
อืม
แต่ว่าคนอื่นไม่ได้แต่พี่ชอบพี่ทำแล้วพี่โอเคไง
อ๋อชอบให้เป็นระเบียบระบบ
เช่น ชอบให้เป็นระเบียบระบบ
อ๋อ
อืม
ซึ่งอย่างสมมุติว่ากินต้องกินแบบนี้จะไปเบี้ยวกินอย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
หรือเที่ยวกลางคืนกินเหล้าอะไรอย่างงี้พี่ก็ไม่
ไม่ได้
ไม่เอาเลย
เอา เพราะว่าพี่ก็กลัวมันไม่ก็ไม่ใช่เรา มันก็ถูกฝึกมาอย่างนี้เป็นวินัยอย่างนี้มาแล้ว
พี่ถูกฝึกจริงๆตั้งแต่เป็นดาราใหม่ๆเลยป่ะหรือ
ใช่แต่ว่าสมัยก่อนที่เราเจอกันเราก็ไปกินเกินอะไรอย่างเงี้ยมาแต่พอถึงมาจุดหนึ่งเนี่ยพี่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทางของเราตอนสาวๆเราก็มีบ้าง
ที่บ้านพี่ฝึก อืม อืมอืม
อืมเราเคยไปตามสังคมบ้าง
อะนะแต่ว่ามัน
อืม
แต่
ไปงานสังคมบ้างแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอถึงปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันเป็นเป๊ะอย่างพี่ออกกำลังอาทิตย์ละ6
อืม
วันน่ะ
อืม
โอ้
อืม
ใช่
เยอะกว่าเยอะกว่ารุ่น
แล้วก็เล่นละครน้อยลงแล้วก็ทำงานให้มันมีเขาเรียก
อ่า
balance ชีวิตให้ได้
อ๋อ
เล่นละครแก้เหงาแค่นั้นน่ะถูกต้องไหมเออ
นะคะมีออฟฟิศ เล่นละครแก้เหงาก็ไม่ค่อยเล่นแล้ว
อ๋อ
เออ
แต่ว่าเข้าออฟฟิศแล้วทำงานอะไรของเราไปตกเย็นก็ขอให้มีเวลาได้ออกกำลังเสาร์อาทิตย์ไม่รับงานพี่ก็ไปเล่นกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบอย่าง
อืม
อืม
คำว่าตีกอล์ฟไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายพี่จะออกกำลังกายอีกแบบหนึ่ง
นั้น
6 วันออกกำลังกายแบบ
ออกกำลังกายคือ
โอ้6 วันนี้ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันน็อต
เข้ายิม
เข้า
เข้ายิม
แต่เดินเนี่ยเดินเร็วๆ45
ยิม
นาทีเดินอยู่ในสนามกอล์ฟ
อ๋อ
แล้วเดิน
เดิน
ไม่ให้แล้วถึงเวลาเดินนะบอกว่ามดเดินบ่อยๆก็ไม่ได้นะหน้ามันจะย่อย
ไม่ได้ ไม่เดินได้เดินได้วิ่งไม่ได้
เอาเหรอ
เอาวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
จ็อกไม่ได้เดี๋ยวหน้าห้อย
อ่าต้องเดิน
อ๋อเดี๋ยวน้ำจะห้อย
หน้าเหี่ยวหน้า
ใช่ใช่ใช่
หน้ามันจะ
ตาม
เหี่ยว
ใช่พี่ตั๊กเคยบอก
แรงโน้มถ่วงโลก ครับ
ถามดิ
เดิน
อ่า
<laughs> ใช้เดินเอาเดิน
เร็วๆเดินเร็วๆ
ใช่เดิน
เอาอ่ะ
เดินเร็วแล้วไม่แบบ
เร็วๆ
เออ
ตาม ปกติของพี่เลย
ออกกำลังกาย6 วันอ่ะมีเดินแล้ววันหนึ่ง
มีโอ้มาบางที
3 วัน
สาม
อ่า
บ้างอ่ะ
3 วันแล้วก็ซ้อมเข้าสนามไดกอล์ฟต้องซ้อม
เดินค่ะ
อ่
ค่ะ
นะคะประมาณชั่วโมงครึ่ง2
า
ชั่วโมง
โอ้
แล้วก็เข้ายิมบ้าง
อ่า
ยิมอยู่ในบ้านก็มีเข้าไปยิมข้างนอกก็ได้แล้วก็เล่นกอล์ฟอ้าวเบ็ดเสร็จเฮ้ยอาทิตย์นี้ฉันออกกำลังกายตั้ง7
อืม
วันแล้วนี่
เออมันสนุกมันเพลินเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันชอบมัน
แล้วว่ายน้ำได้
มันชอบ
ชอบ
ว่ายบ้างไหมสระว่ายน้ำตัวเอง
ไม่ว่ายอะ <laughs> นั่งมอง
นั่ง
ขี้เกียจไดผมนะ
ไม่ว่ายไม่ชอบว่ายน้ำ
เออพี่ตั๊กพี่ตั๊กเป็นคนที่โอเคละอย่างพี่ตั๊กเองจะเป็นคนที่นาฬิกาชีวิตตรงเป๊ะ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 อ่ะแล้วถ้าสมมติรับละครเรื่องนึงมันก็จะนาฬิกาชีวิตก็ปัง
รับละครก็ต้องยอมแต่ว่าก็ไม่ค่อยรับแล้วไง
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีละครแต่ถ้าเป็น Netflix อยากเล่น
เอออันนี้
<laughs> อยากลองเล่นดูบ้าง
อยากเล่นนะยอมยอมยอมเพราะมันดังไง
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันก็อยู่กับ
เออ อืม
ฮะ
งานอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็ balance ชีวิตให้ได้เพราะงั้นทุกอย่างมันเลยต้องเป็นวินัยอย่างที่บอกเวลาเรามีลูกลูกเขาก็ไม่ชอบไอ้
อืม
อืม
ความมีวินัยเป๊ะอย่างเงี้ยเขาไม่
อืม
ความตรงต่อคือไม่ออก
ชอบหรอก
ไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยล่ะ
นอกไม่ ไม่แต่ถ้าสมมติใครทำงานกับพี่ตั๊กมาจะรู้ว่าคือที่เราว่าเรารับงานพิธีกรกันเยอะๆเยอะๆไอ้ที่บอกเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะฉันหนูจะพูดเสมอว่าอ๋อไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมายุราหรอก
โอ้โหสมัยนั้น
ในยุค หนึ่งเนาะสมัยนั้นนะ
เมื่อก่อนพี่ตั๊กแบบโคตรเก่งเลยเนาะจะบอกพี่ตั๊ก
เอาเป็นว่าอย่างนี้เด็กสมัยนี้บางทียังไม่เกิดนะ
ไม่มีใครทำได้เหมือนเขา
โรงแรมดุสิตธานีเนี่ยพี่เดินแชงกรีล่าดุสิตธานีเดือนหนึ่งมี31วันพี่เดิน30วัน
อืมงานอีเวนต์นะ
รับงานนอก
รับอีเวนต์โอ้
อีเวนต์น่ะ
ทุกวัน
อ๋ออีเวนต์
โอ้
แล้วก็รายการทีวีเขามี7ไม่รายการทีวีเมื่อก่อนน่ะ
ทุกวัน ประมาณ8 รายการ
8 รายการ
8 รายการ
แต่ 7
น่ะ
แล้ว
อยู่
วัน
อีเวนต์ก็มีทุกวัน
ได้ยังไงไม่รู้จริงๆทำงานทุกวันแล้ว วันละ2รายการอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
โอ้
เออ
อยู่ได้ยังไง
คือ
สนุกตอนนั้นเราก็ยังมีไฟมีแรงอยู่มันมีแรงมีไฟ
มันมีแรงไง มันยังมีแรงมันยังมีแรงอยู่แล้วมันทำได้โอ้ก่อนนั้นขับรถเอง
ขับรถเองนะคะ ไม่มีเมื่อก่อน
อ๋อขับรถเองด้วยพี่ตั๊ก
ขับรถเองขับรถเอง
วันดีคืนดีฉันถามพี่ตั๊กพี่ตั๊กด้วยความที่พี่ตั๊กขับรถมาเองอะเวลาทำงานอะ
ไม่
พี่ทำไมพี่ชอบรถคันนี้อ๋อพี่ชอบรถคันนี้พี่ก็เลยซื้อสองสีเลยหมอ
ไม่หรอก
อย่างนี้
ชอบตะกั่วชอบ
<laughs> ไม่หรอก
ชอบรถอย่างนี้เออ
ตะกั่ว
มีคนขับแล้วไม่ค่อยเข้าเรื่องไง
อ๋อ
ไม่ค่อยเข้าเรื่อง
ก็เคยมีประวัติกับคนขับรถด้วยถูกไหม
โอ้โหอย่าให้พูด
ยังไงพี่
นะเอานิดนึงนะ
เอานิดนึงเอาหนักเอาหนักหนักที่สุด
ก็เจอทุกอย่างอายุมากไปแล้วหลงหลงปุ๊บหยุดเดี๋ยวนี้จอดฉัน
อืม
ขับเอง
บอกให้จอด
แล้วขับเองไหม
กระโดดขึ้นขับเอาผ่านเลย
นานไงนี่
อ่า
<laughs> เราต้องขับ
แล้ว
ขับ
แล้วให้
เองเลย
เลย
เขานั่ง
นี่คือมายุรา
แล้วไปนั่งข้างหลังแล้วถ้าฉันเบรกแรงแล้วว่าฉันไม่ได้นะ
อืม
หมายถึงให้ขับรถไปนั่งข้างหลังตัวเองก็
ก็พาหลงอ่ะแล้วพี่ก็ขับเลยไง
<laughs>
นี่ไงไอ้ความมีวินัยหรือว่าความที่เราทำอะไรเองทุกอย่างพี่ว่ามันดีนะมดดำผู้หญิงเราบางคนรุ่นพี่เนี่ย
อืม
อืม
เขาถือไม้เท้ากันแล้วนะ
อืม
เขาขับรถไม่ได้นะแต่พี่เหรอถ้าคนขับไม่มาก็
ใช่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 
เดี๋ยวฉัน
<laughs> ไม่มาก็
ฉันขับเอง
ไปเองได้
อย่ามาฉันก็ไปฉันเอง
เออ
พี่ทำเองทุกอย่างไง พี่ว่าโอเคอ่ะพี่ชอบตัวเอง
โอเคหนูถึงบอกว่า ถึงบอกผมทุกคนว่าดูมยุราไว้เนี่ยดูสิ
<laughs>
คือแบบว่าไม่เคยปล่อยเวลาให้ว่างถาม
ไม่เคย
ไม่เคยปล่อยเวลาเขาเคยสอนไว้เลยว่ามดสนุกได้นะแต่อย่าปล่อยเวลาให้ว่าง
อืม
อย่าหายใจทิ้ง
อ่ะนี่
อืม
สมมุติเอางี้ดีกว่าอาหารพี่เนี่ยนะพี่กินอาหารเนี่ยนะสามีพี่กินกับพี่ไม่ได้ พี่จะกิน sourdough 1แผ่นนะ
อืม
อืม
แล้วกินอะโวคาโดครึ่งลูกกินกล้วยหอมครึ่งใบกินกรีกโยเกิร์ตกินเยอะเลยกินจัดๆอย่างเงี้ยนะเช้าๆกินนี้พี่บอกคุณหนุ่ยวันนี้กิน healthy หน่อยนะเพราะคุณหนุ่ยจะกินครัวซอง
อืม
อืม
กินแซนด์วิชพี่บอก healthy นะเอาอะโวคาโดไปทากับขนมปังนะเขาบอกเขากินไม่ได้มันไม่อร่อย
อืม
แต่พี่ยอมกินไม่อร่อยเพราะเพื่อร่างกาย
โอ้ เออ
พี่ทำของพี่อย่างเงี้ยแล้ววันไหนที่ทานข้าวด้วยกันนะคุณหนุ่ยก็จะกินเต็มที่พี่ก็จะแบ่งมากินของพี่พี่จะมีอาหารอะไรของพี่เนี่ย
อืม
เสร็จแล้วอู้วันนี้อิ่มจังคุณหนุ่ยก็นั่งดูทีวีต่อพี่ไปไหนให้เดา
วิ่ง
ไปเดิน
ใช่
ไปเดิน
ไปเดินอยู่บนโลก
พี่ไปเดินต่อ
ที่ไปกินเข้าไปเอาไป burn ออกให้หมด
กินเข้าไปแล้วเดิน
ใช่เพราะเรารู้สึก
เขาไม่ยอมปล่อยเวลา
นั่ง10 นาทีแล้วก็เดิน เดิน 20 รอบเดินไปเดินมาอยู่งั้นอ่ะ15นาทีก็ยังดี
ใช่ใช่อ่า
อ๋อสักนิดหนึ่งก็ยังดีอืม
คือ พี่ว่ามันโอเคแล้วพี่ไม่มาแน่นท้องไม่มาจุกเสียด
ไม่งั้นมันจุกนะ
เออเนอะ
ไม่มี
ไม่ใช่กินแล้วก็กินจนอิ่มเกินไปแล้วนั่งอย่างนี้ไม่ได้เออ
no ไม่มีไม่มี
โอ้ยน็อตมยุราเหรอไปโรงพยาบาลถ้าวันไหนไม่แต่งหน้ายังนั่งอยู่บนรถไม่ยอม
<laughs>
ไม่ยอมลงถ้าไม่นั่ง
ลงจาก
ไม่
รถ
พี่เคยเป็นไวรัสซีอยู่หนหนึ่งนะตอนนั้น1 ปีที่พี่ฉีดยาแล้วมันโทรมมากเลย
อืม
น้ำหนักพี่ลงไปเหลือ40 กิโล
โอ้โห
40กิโลนี่มันแย่มากเลยนะพี่ต้องฉีดยาทุกวันศุกร์แล้วพอฉีดทีร่างกายมันก็วีคทรุดโทรมไม่มี appetite กินอะไรไม่ได้พี่บอกไม่ได้ฉันต้องดูดีพอทุกวันศุกร์บ่ายโมงพี่ฉีดตรงเป๊ะพี่ก็แต่งหน้าสวยเดินไปทั้งที่ร่างกายมันก็ไม่ค่อยไหวแต่พี่ก็ต้องแต่งหน้าสวยเดินเข้าโรงพยาบาลไป
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อืม
ไม่ให้ใครดูไม่ดีอ่ะ
อืม
เขาเป็นอย่างนั้น
ไม่ได้
แต่จำได้
มันให้กำลังใจตัวเองด้วยเนอะอืมให้
จำได้เคย
ใช
มันสวย
ดูสัมภาษณ์พี่ตั๊กพี่ตั๊กบอกว่าเออจะต้องเข้านอนทีหลังสามีจะต้องตื่นก่อนสามีจะไม่ให้คุณหนุ่ยเนี่ยเห็นเลยว่าแบบสภาพโทรมไม่มีคิ้วไม่อยาก
่
เราอะถือว่าแบบเป็นไอดอลในการเป็นภรรยาที่ดีเลยนะ
อ๋อ
ทำได้
หน้าตาต้องดีหน้าตาต้องดี
ทำได้แป๊บเดียวพี่
อืม
ทำได้แป๊บเดียว
ตั๊กทำได้แป๊บเดียว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ทำได้แป๊บเดีย
ไม่
<laughs> นึกว่ายัง
วใช่ไหม
เออ
ทำอยู่ไม่ใช่
โนค่ะ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้พี่ก็ต้องเริ่มนอนทีหลังเพราะแกนอนดึก
เออห้องนอนเขาก็ยังไม่ให้ใครเข้าเลย อืม
อืม
แล้วว่าอะไรเขาก็ไม่ได้บอกคุณหนุ่ยขอความกรุณาช่วยไปนอนอีกห้องเดี๋ยวตั้งจะไปเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคเขาก็หยุดทำลุกขึ้นก็ทำอีก
อืม อืม
ก็เลยไม่รู้จะเอาแกไปทิ้งไว้ที่ไหน รุ่นนี้แล้วก็ต้องแบกกันไป
ก็ยอมนอนดึกเป็นเพื่อนด้วยไปเรื่อย
จริงๆพี่ตั๊กเนี่ยเชื่อไหมเรื่องขับรถของแกเนี่ยทำให้คิดเนี่ยพี่ตั๊กเคยเล่าให้ฟังว่ามดเมื่อก่อนพี่ขับรถผ่านอยุธยาใจพี่ไม่ค่อยจะดีเลยว่ะผ่านตรงนี้ที่ไรใจไม่ค่อยดีเลย
อ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมโอ๊ต
อืม
สาวๆพวกนี้หลายคนยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดมโนไม่น่าจะเกิด
รถคว่ำไงรถคว่ำ
รถคว่ำพี่ตั๊กเลยรถคว่ำ
อืม ตอนสาวๆเนอะ
ที่อยุธยา
รถคว่ำที่อยุธยาเดี๋ยวนี้ถนนมันก็เปลี่ยนไปหมดแหละ
เออ
นะคะก็คว่ำตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐอยู่ อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลย
อืม
ครับ
แล้วก็เนื่องจากอายุมันน้อยไง23เองตอนนั้นอะ
อ๋อตอนนั้น 23
อืม
23เอง
พี่ขับรถ ไป
ไม่พี่ไม่ได้ขับมี
นั่งรถกอง
คนขับในกองถ่ายไปนั่ง
มีคนขับให้ด้วย
เออ
รถเขาไง
โอ
เออ
แล้วก็คว่ำ
้
เรียกว่าหักหมดเลยตรงเนี้ย
โอ้
อ๋อทุก
กระดูกเชิงกรานหักกระเพาะปัสสาวะแตกแล้วก็อะไรเนี่ยกระดูกขาตรงนี้หักใส่น็อตด้วย
อ๋อพี่ใส่ตั้งแต่
โอ้
เขาก็ดึงไส้หมอเขาบอกเขาสาวไส้ออกมาเลี้ยงใหม่
23
โอ้โห หนักเลย
ตั้งแต่ หายนะ งานตึมเลย โอ้โหงานเยอะเลยตอนนั้นน่ะตอนนั้นเรียกว่าเป็นหนักมาก
อืม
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 นะคะ
แต่ตอนนั้นพักฟื้นก็นานอยู่
มันเด็กไง
อืมมันเด็กมันก็จะ cover
3 เดือนแล้วก็เดินแยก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 
โอ
อ๋อเหรอหมอ cover เร็
ขา
้
ว
สั้นนิ้วด้วยนะ
โอ้
ขาไม่เท่ากันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
แล้วไม่รู้มันยาวเท่ากันมาได้ไงเพราะมันเด็กไง
ตอนแต่23ทุกอย่างมัน cover เร็วหมด
โอ
มันเร็
้
recover เร็วหมดอืม
วมากโอ้ตอนนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตพี่โอ้ตอนนั้นแย่มาก
อืม
อืม
โอ้เรียกว่า ยังนอนอยู่ที่บ้านยังบอกถ้าแม่นะเอา DDT เขาเรียก DDT นะไอย
อยากฆ่าแมล
ยากันยา
ากันยุง
งสมัยก่อน
แมลง
อยู่ตรงนั้นนะจะกินแล้วเพราะมัน
รับตัวเองไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
รับตัวเองไม่ได้มันทรมานมันเดินไม่ได้ไง
อืมอืม
มันเด็กอะแล้วเด็กเนี่ยชีวิต20 กว่าเนี่ยมันมีความสุขกำลังเพ้อฝัน
มันกำลังแบบ fresh เลยอืม
เรากำลังเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงอยู่ดีหมอบอก ไม่รู้ว่าขาคุณจะเท่ากันหรือเปล่า
อืม
ขามันสั้นไปนิ้วแล้วอยู่จะมันยืดออกมาเท่ากันได้ไง
มันกลับมาเท่ากันยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
กระดูกมันเร็วมาก
แต่ปรากฏว่าหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ เชื่อไหมมยุรากลายเป็นขวัญใจมหาชนไปเลย
อืม
โอ้โหงานเยอะมากตอนนั้นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบมันโดนแรงๆไง
อืม
อืม
โดนแรงๆแล้วชีวิตมันก็ดี
ครับแต่กลัวก็เลยกลัวการเดินทางไปอยุธยาจนถึงวันนี้ยังกลัวไหม
แต่เมื่อ ไม่เขาเจออีกเธอ
จริงๆเนี่ยมันไม่ได้กลัวอยุธยาแต่กลัว คนอื่นขับรถ
อืม
อมอ๋อมันเลยกลาย
มากกว่าพี่จะเชื่อมั่นตัวเอง
ก็
อืม
พี่ขับรถเร็วนะไอ้หลานเนี่ยลูกหลานเนี่ยเขาตามไม่ทันเพราะอา
อืม
อืม
ตาขับรถเร็วมาก แต่เราเชื่อมือเรา
เราเชื่อ
คุณหนุ่ยขับพี่ยังไม่เชื่อเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ <laughs> คุณหนุ่ยนั่งนะพี่จับ คุณหนุ่ยเวลามีน้ำคุณหนุ่ยหรอกมันเหมือนเมียขี้บ่นอะ
เออเออเออ
อืม
เหมือนแต่เมียมันขี้บ่นมะ
อืม
ผู้หญิงมันต้องขี้บ่นใช่ไหมแล้วก็นั่งๆแล้วก็คุณหนุ่ยหลบหน่อยคุณหนุ่ยหิน
ไม่
คุณหนุ่ยอะไรเงี้ยแกก็ตุ๊ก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 ไปของแกตามเรื่องตามราวผู้ชายเขาไม่ละเอียดเท่าเรา
<laughs>
แต่ปรากฏว่าวันดีคืนดีในปีที่น้ำท่วมจำได้ไหมพี่ตั๊กก็ผ่านตรงนั้นอีก
อืม
แล้วเชื่อไหมมันก็เกิดเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยประเทศอีกเหรอ
อี
อีก
เหรอ
จริงๆบอกพอย
ไม่พี่ไปกับ Workpoint
อ่า
พี่ไปกับ
ไปแจกของน้ำท่วม
Workpoint ไปแจกของ
อืม
แล้วปรากฏว่าขับกันมาตุ้งตุ้งเรากำลังจะพลัดไปโอ้โหพี่กลัวขี้แตกขี้แตกเลยนะปรากฏว่ารถข้างหน้ามี
อืม
ริวจิตสัมผัสเขานั่งแล้วมันเหวี่ยงปั๊บลงไปเลยอ่ะ
อืม
เหรอ
อืม
พี่ก็เกือบตอนนั้นไ
แต่พี่ไม่เป็น
คือ
ปแจกของไม่เป็นไรตรงนั้นเลย
อะไร
ตรงนั้น
ตรงจุดที่เคยเกิดเหตุ
อำเภอนครหลวง
โอ้เหรอ
นั่นแหละน่ากลัว
โอ้ก็เลยกังวลเลยไม่ไปอีกแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ไม่
ต้องขับอ้อม
ไม่
ไปแล้ว
เลย
ไปเลย
ต้องขับอ้อมจังหวัดอยุธยาเลยไหมคะ
แต่ไปอะไรมันก็เสียวไส้ทุกทีนะตอนนั้นโอ้โหเรียกว่า
อืม
น่ากลัวมากตอนนั้นน่ากลัวมากถ้าไปรื้ออ่านประวัติตอนนั้นน่ะก็คงมีคน
อืม
นะ
ดู
ครับ
นะคะตอน 23
พี่ตั๊กเมื่อก่อนพี่ตั๊กไปถ่ายละครเขาหยงเขาใหญ่ก็ไปหมดเหรอ
ไปแล้วก็ขับรถเอง
จริงป่ะที่พี่ตั๊กอันนี้คนเมาก็บอกพี่ตั๊กอ่ะตอนนั้นตอนสาวๆตอนเป็นดาราใหม่ๆซื้อที่ดินเขาใหญ่ไว้แล้วลืมไปว่าซื้อที่ดินไว้แล้วกลับมาอีกทีมันมูลค่าไปร้อยล้านแล้วจริงไหม
ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
จริงจริงจริง
แหม
นางซื้อเอาไว้แล้วไม่รู้ตัวเองถามสิ
จริงเหรอ
ซื้อก็ไม่รู้สิมีเงินไม่รู้ได้ไงล่ะ
แต่ไม่คิดว่า
ว่ามัน
แต่แค่ไม่รู้ว่า
มันจะราคาขึ้นขนาดนี้
ไม่คิดว่ามันราคามันจะขึ้นขนาดนี้
มูลค่า
ก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่รู้
เห็นไหม
โอ้ ตอนนี้ยังอยู่ไหมครับหรือขายไปแล้ว
ก็เฉือนไปบ้าง
แต่ว่าซื้อไว้เยอะซื้อไว้เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่มีดีเยอะขนาดนั้น
แต่ก็เมื่อก่อนออกไปถ่ายละครก็ซื้อไว้อย่างเงี้ยเหรอพี่ตั๊ก
ใช่ ใช่เอ๊ะใครมาขายไม่รู้ตอนนั้นญาติมาขายอู้ตอนนั้นไม่กี่แสนนะ
เลิศเนาะ เออ
อืมถูกสมัยนั้นมันไม่ได้แพงมาก
ไม่กี่แสน ใช่แล้วตื้นนิดเดียวเอง
อืม
อืม
เลี้ยวเข้าธนรัฐก็
ถึง
นิด
ถึง
เลย
เดียว
เลย
โอ้โห
โอ้อยู่บนธนรัฐ
แต่ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยพี่ตั๊กเล่นละครเล่นหนัง
ว้าว
เออสมัยนั้นก็ไม่กี่
เล่นละครเนาะ
โอ้นานแล้วนานนานมากแล้ว
บาท
อืม
มีโฉนดด้วยนานมาก
อืม
อืม
นะ
พี่ละครจริงๆวันนี้เขาก็บอกกลับมาบอกพี่ตั๊กมยุราเนี่ยเป็นคนที่ผ่านมาหมดแล้วล่ะเล่นหนังแบบที่ถ่ายยาวๆเล่นละครที่ถ่ายยาวๆหรือละครยุคใหม่ของพี่ชอตเห็นไหมเวลาพี่ชอตทำละคร
ใช่
ก็จะคิดถึงทุกคนจะต้องคิดถึงมายุราแต่อยู่ที่ว่าพี่ตั๊กเขาบอกไง
อืม จะรับหรือไม่รับ
จะรับหรือไม่
เขาเล่นละครแก้เหงา
อืม
อืม
ไม่ใช่แค่เหงามันอยู่ที่บทเหมือนกันนะ
เพราะ อืม
อยู่ที่บท ถ้าบทดีพี่ก็ยินดีนะ
อืม
พี่ก็ยินดีแต่ว่าบางทีเจอบทไม่แต่ส่วนมากอย่างพี่ชอตหรือใครเนี่ยมานำเสนอให้พี่เล่นเนี่ยพี่ชอตก็จะหาบทดีๆให้
อืม อืม
ก็เลือกบทให้แล้วว่าบทนี้ต้องเป็นพี่ตั๊กเท่านั้น
ใช่ถ้าไม่ดีแกก็ไม่ชวน
อืม
แต่บอกว่าพี่เองก็เคยถามว่าเคยโดนหยุมหัวอะไรเคย
โอ้โหไอ้เรื่องหยุมหัวนี่จะเล่าให้ฟัง
เออ
พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อืม
มันมีเรื่องหยุมหัวกันใช่ไหมกับน้องขวัญอุสามณีเราไม่เอ่ยชื่อ
ใช่
อืมอืม
คู่กรณีเขานะปรากฏว่าเราว่าเรานั่งอยู่ริมหน้าต่างนะเดี๋ยวจะ ไปออฟฟิศเอ๊ะทำอะไรดีคุยเรื่องหยุมหัวดีกว่าพี่ก็เอากล้องตั้
อืม ก็ตั้งไลฟ์
ไลฟ์เลย
ง ไม่ไลฟ์ก็อัดเป็นคลิปอะนะ
นะ
เรื่องหยุมหัวนี่มันมีมันตั้งนานแล้วนะปรากฏว่าเล่าให้ฟังเลยนะเรื่องนี้เพราะว่าคนไปหากันเยอะมากว่าเรื่องอะไร ละครเรื่องนี้พี่เล่นเป็นเมียนักการเมือง
ครับ
อืม
แล้วพระเอกคนนี้ลูกครึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อเขานะเดี๋ยวเขาตายเดี๋ยวเขาโอ้โหสงสารเขา
แต่เรื่องผ่านมานานแล้ว ละนานมากๆแล้วนานมาก
มานานแล้วแล้วบางทีคนเข้ามาใน TikTok ก็บอกแม้เรื่องตั้งนานนะมาพูด ไอ้คนนั้นน่ะไม่ได้ดูว่าเขามีกรณีกับขวัญอุสามณีอยู่พี่ก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเขาเล่นไม่เป็น
ๆอืม อ๋อ
เชื่อไหมน็อตเชื่อไหมพี่พอพี่เล่นกับคนนี้นะตอนแรกพี่ไม่รู้หรอกเขาก็จิกผมพี่แล้วก็ลาก
อืม
พี่บอกให้หยุดหยุด
เล่นจริงเล่นจริง
เล่นจริง
หยุดเดี๋ยวซ้อมก่อน
เออเออ
ซ้อมก่อน
ซ้อมพี่บอก เล่นอย่างนี้พี่เล่นไม่ได้เลยพี่กลัวมากเลยเพราะพี่ไม่เคยโดนใครมาลากผมอย่างนี้
เออเออเออ
เขาก็โอเคครับโอเคเขาก็ไม่พูดเลยพอถ่ายจริงดึงอีกโอ้ยโอ้โห
ดึงอีก โกรธโกรธโกรธ
เพราะว่าผมเนาะ
แต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่เขาไม่รู้วิธีการเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่เขาวิธีการเล่นเขาไม่รู้
เขาไม่รู้วิธีการเล่นยังไงให้ safe
เขาเล่นไม่เป็นเขาแล้วเขาก็พูดบอกว่า ผมยั้งมือไม่ได้
เออ
แล้วเวลาเล่นมันขึ้นจริงๆเลยนะ
อารมณ์มันไปอารมณ์
อ๋
ตายเลย
มันไป
อกลัวจริง
พี่กลัวขี้แตก
เออ
บอกเฮ้ยทำไมทำขนาดนี้เสร็จแล้วปรากฏว่าพอตบ
อืม
จริง
ตบ
วาย
ๆตบครึ่งมือ
ไอ้
โอ้ย
ไอ้เหล้าใน TikTok เหล้ายังไม่หมดนะ
อืม
ตบครึ่งมือพี่บอกพี่กลัวมากแล้วพี่ก็รุ่งขึ้นจะมีถ่ายพี่ก็ตัวสั่นนะพี่ก็โทรไปบอกผู้กำกับ
มันเจ็บนะ
พูดเลยแล้วกันผู้กำกับ
อืม
คิง
อืม
พี่กลัวมากเลยคิงช่วยดูบทหน่อยคิงช่วยบอกเขาหน่อยสิว่าพี่กลัวมากครับครับครับปรากฏว่าเขาก็ยังเล่นอยู่
พี่คิง อ้าว
เสร็จแล้วพอเจ้าของละครอ่ะ
อืม
ชื่อดังอ่ะ
อืม
ก็เมตตาไปเปลี่ยนบทให้
<laughs>
ว่าไม่ให้มีความ
เปลี่ยน
ไม่
รุนแรง
บทเลยไม่มีเพราะว่าเขาตบจริงๆ
ให้โดน ไม่คน
อ๋อเขาตบพี่จริงๆแล้วตอนนั้นพี่หน่อยเลยไหม
อืม ก็กลัวดิเราก็กลัวเรา
เฮ้ยกลัวดิ
กลัวเป็นเราเราก็กลัว
ไม่กล้าเล่นแล้วดิใช่ไหมเออ
กลัวมากกลัวมากครูบอกว่าพอรุ่งขึ้นจะถ่าย
อืม
พี่ก็ไม่กล้าไปไงพี่ก็เล่าให้คุณหนุ่ยฟังปรากฏว่าพอไปถ่ายบางก็มีบางคิวคุณหนุ่ยเขาก็ยืน
อืม
อืม
ดู
ต้องไปเฝ้าเลยไปคอยดูเลย
ต้องไปเฝ้าภรรยา
แอบดูไปเฝ้าเฮ้ยคุณหนุ่ยเหรอ
<laughs> ทำไม
ทำไมอ่ะ
เฝ้าแค่นั้นแหละแกไม่เคยตีกับใครหรอก บางที
<laughs> อาจจะไปดูว่า
นี่เริ่มถามเริ่มว่าสามีแล้วคืออย่างนี้ เวลาแกไปดูเนี่ยแกก็ได้แค่นั้นเขาก็แหมเขาเป็นใคร
อืม
ลูกผู้ดี
อืม
เขาไม่มีหรอกบางวันพี่ถามเขาว่ายังไงคุณหนุ่ยถามจริงคุณหนุ่ยเคยต่อยใครไหมผมไม่เคยต่อยใครบอกต่อยดิคุณต้องต่อยกับคนนี่เป็นผู้ชายก็ใช่ป่ะ
เขาไม่มีโวยวายหรอก
เฮ้ยเป็นผู้ชายต้องต่อยเว้ย ใช่ป่ะ
พี่ตั๊กอยู่กับพี่หนุ่ยเหมือนเพื่อนแล้วนะคุณหนุ่ยเหมือนแบบอยู่เหมือนเพื่อน
โอ้ยเหมือนเพื่อน ทุกอย่างที่เมียทำถูกหมด
อื
เคยโดนสามีว่าไหม
ม เคยบ้าง <laughs> เคยบ้าง
พี่ไม่เคยเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลยเหรอหรือพี่ไม่เคยทำอะไรผิดหรือเปล่า
พี่ไม่เคย
ก็
ทำแต่เขาไม่ว่า
คำปิดของพี่ตั๊กคือพี่ตั๊กอยู่ใน
อ๋อ
อยู่ใน
เขา
กรอบ
กรอบใช่ไหมอืม
ยอมพี่ก็บอกเคยถามบอกว่าทำไมไม่ว่าเขาบอกว่า
อ๋อ
ก็เพราะว่าผมยอมรับคุณ
โอ้น่ารักมาก
อ๋
เขาบอกผม
เลยอะ
อย
ยอมรับที่คุณเป็นอย่างนี้ได้
โอ้
พี่พูดมีเหตุผล
ทีนี้สบายเลย
โอ้ยต้องให้พี่หนุ่มมาดูแล้วแหละ
ฉันจะทำอะไรก็ได้เลย
พี่หนุ่มมาดู
ไม่มันไม่รู้สิแต่เราก็บางทีว่าเราก็ว่าเขานะเราก็
เขาคงเชื่อมั่นแหละเพราะพี่ตั๊กอยู่ในกรอบตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนไง
อืม
มันไม่เคยเปลี่ยนอะไร
แล้วไม่เคยหึงเมีย
เนี่ยแล้วอย่างพี่ตั๊กเอาจริงนะเป็นพี่ตั๊กเป็นคนที่แบบไม่ได้จะสุงสิงอะไรกับใครมากมายคือจะ
อืม
วันดีคือดีเธอ <laughs> เขาโดนโทรทวงเงินด้วย
อะไรนะ
<laughs> ที่โดนโทรทวงเงินรู้สึกว่าคนในวงการก็โดนกันเยอะอ่ะ
จะถามเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ
ว่าจะไม่พูดแล้ว
อันเนี้ย
โอ้พูดแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ย
<laughs>
เอออย่าไปพูดเลย
พี่เป็นคนไม่ยุ่งกับใคร
พี่เขาไม่ยุ่งกับใครไง
ใช่พี่ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วอยู่แต่ครอบครัวตัวเอง
คุณวูดดี้เขาถามพี่ในนั้นอ่ะกลายมันก็กลายเป็นไวรัลเรื่องพี่เป็นคนไม่มีเพื่อน
อืม
น็อตพี่ไม่มีเพื่อนนะพี่ไม่คบใคร
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครคบกับพี่นะแต่พี่เลือกคนพี่มีก๊วนน้องกลุ่มหนึ่งที่เล่น
อืม
กอล์ฟด้วยกัน
กอล์ฟกับพี่ น่ารักมากเลยพี่ชอบอย่างเงี้ยแล้วรุ่นน้องมันก็น่ารักอ่ะคือเล่นกอล์ฟจบก็ต่างคนต่างกลับบ้านพี่ก็มีของพี่อยู่ไม่กี่คน
อืม คือสังคมของพี่อยู่แค่นั้น
สังคมอยู่แค่นี้เพราะพี่เป็นคนไม่เที่ยวไม่ดื่ม
อืม
พี่ก็เลือกคบคนปรากฏว่า <laughs> เล่าได้ป่ะเนี่ย
<chuckles> ก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
ไม่ต้องเอ่ยชื่อใคร
ไม่เอ่ยชื่อมันก็มีความที่ไม่ยุ่งกับคนในวงการก็มีอยู่คนหนึ่ง พี่กำลังสระผมอยู่ เขาเรียกพี่
อืม
กำลังสระผมช่างก็อยู่บนหัวเต็มหมดพี่ หนูเดือดร้อนเงินมากเลยเนี่ย ฮะ แล้วไงแล้วจะให้พี่ช่วยอะไรพอดีลูกหนูมันกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยหนูเดือดร้อนมากหนูจะ ขอยืมพี่สัก2 วันเท่านั้น
อืม
เขาเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ
อืม
ครับ
น่าเชื่อถือเห็นปุ๊บเราไม่มีทางเชื่อว่าเขาจะไม่นั่น
อืม
แล้วพี่ก็ลืมคิดไปนิดหนึ่งว่าคนเนี่ยที่มันช็อตเงินเนี่ยแสดงมันต้องไม่มีเงินเลย
อืม
อืม
ถูกไหมมันต้องศูนย์อย่างเราอ่ะเราคนมีตังเราจะมีกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาบัญชีโน้นบัญชีนี้ถูกไหม
อืมแล้ว
อืม
ถูก
มันจะไม่ศูนย์เราก็ลืมคิดไปเราก็อ่ะเหรอแล้วไง2 วันใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวพี่พูดได้ไหมเพราะพี่กำลังไดผมอยู่ไม่ได้พี่ต้องเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่า
เอ้า
อืม
ลืม ไอ้ความที่เขาเป็นคนน่าเชื่อถือเราก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวพี่นั่นให้อ่ะเขาก็โทรมาอีกเสร็จแล้วโอเค โอนให้เขาไป
พี่โอนให้เขาไป
โอ้
เงินนะอยู่ในกระเป๋าเรานะจำไว้เลยนะอยู่ในกระเป๋าเรา
มันเป็นของเรา
ถ้าเราใจอ่อน เราจะให้เขา
อืม
อืม
เพราะเขาพูดว่าลูกไง
อืม
พี่เป็นคน
อืมเราเข้าใจ
อ่อน
ใจอ่อน
หัวอก
อ่า
เรื่องลูก
คนเป็นแม่เนาะ
ลูกอ่า
ลูกกับหมา
อืม
อ่า
อืม
เออ
ลูกกับหมาอย่ามาคุยกับพี่
อืม
อืม
พี่ใจอ่อนเรื่องลูกกับหมาพี่บอกลูกกำลังมีปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็โอเคโอเคพี่ก็โอนให้เขาไปแต่มันก็เป็นแค่แสนเดียว
อืม
อืม
100,000โอเคโอนไป2 วัน2 วันนะโอเค2 วัน
2 วันผ่านไป
2วันก็แล้ว ทวงก็แล้ว3 วันวันที่20เดี๋ยวคนนั้นจะโอนมาให้วันที่25วันนี้ นั่น ปรากฏว่าพี่มารู้ทีหลังว่ายืม
ไปทั่วเลย
ทั่ววงการพี่ว่าน่าจะมี20 ล้าน
ฮะ
จริง แล้วปรากฏพี่ไปคุยอีกคนหนูโดนค่ะหนูโดน3
พี่
ล้าน
โอ้โห
อีกคนโดน 300,000รู้จักหมดอีกค้นโดน200,000อีกคนโดน150,000ทั่ววงการเลย
โอ
โอ้โห
พี่เลย พี่สงสารเขานะแต่ถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อืม
ทำไมมันใช้เงินเยอะขนาดนี้
ต้องเยอะขนาดนี้
เอาเงินไปทำอะไร
เออ
คนเราเวลาเราอยู่เราทำงานเราก็ต้องมีเงินเก็บบ้างนะ
ค่ะ
ถูก
ก็ไม่มีใครได้คืน
อ๋อจนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ไม่ได้คืน
ยังไม่มีใครได้คืน
ไม่มีใครได้คืน
จนเมื่อกี้หนูส่งมาให้พี่ดูเห็นป่ะ
แล้วมันน่ากลัวตรงไหนนะวันดีคืนดีมันจะมี SMS เด้งขึ้นมาว่า
อืม
ดาราคนนี้ เบอร์นี้ได้กู้หนี้นอกระบบคูแคสหนี้นอกระบบอะไรไม่รู้นะเป็น SMS มา
มันก็คือเป็นนอกระบบค่ะ
แล้วก็ ใช้คุณเป็นคนค้ำประกันคุณจะต้องมาพี่อ่านได้แค่นี้แต่พี่ไม่กดเข้าไปดู
อ๋อใช่เพราะมันเออไม่ก็
พี่ไม่กล้ากด เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้ลูกน้องพี่คนหนึ่งพี่อ่านหรือเปล่าหนูได้ SMS มันดันกดเข้าไปดูมีบัตรประชาชนเขาด้วย
ว้าย้
โอ
อ้ยู่ใน SMS แล้วไม่มีการคาดขีดอะไรเลยน่ากลัวมาก
แล้วจริงๆ
อ๋อ
แสดงว่าเขากู้
แล้วมันเป็นมิจฉาชีพหรือยังไงหรือเขาไปกู้นอกระบบจริงๆก็ไม่รู้
พี่ว่าเขากู้หนี้นอกระบบ
เขาไปกู้นอกระบบด้วย
น่าจะไปกู้จริงๆโอ้
เพราะใช้บัตรประชาชนตัวจริง เพราะพี่ตีกระเทียมก็โดน
จริง
อ๋อ
โดนหมดเลยเพราะงั้นก็
โดนกันหลายคน
อันนี้เรื่องนี้มันจะสอนให้รู้ว่าถ้าเราจะให้ใครยืมจริงๆมันให้ได้นะพี่นิดเดียวถ้าพี่นั่งอยู่ในรถแล้วนั่งคิดอะไรของพี่นะ
ถ้าไม่ได้สระผมอยู่ถ้าไม่ได้
พี่จะไม่ให้
ถ้าไม่
นั่งสระผม
ไม่ได้สระผม
วุ่นวายอะไรอยู่อะเออ
นี่มันเหมือนตัดสินใจเร็วแล้วปรากฏว่ามีดาราคนหนึ่ง
เออ
โดนเหมือนพี่เลยโดนเรื่องลูกเหมือนกันแล้วโดนตอนที่เขาอยู่เมืองนอกแล้วโอนเขาโอนเดี๋ยวนั้น
อือหือ
เหมือนกันนั่นโดนไป300,000
โอ้โห
โดนไป300,000แล้วก็เวลาโทรถามเขากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่กำลังอยู่วัดกำลังทำวิปัสสนาเอ๊ะทำไมเรื่องเหมือนกันเลยวะ
เออ
เขาบอกว่าวิปัสสนา
เรื่องเดียวกันเลย
เรื่องเดียวกันทุกอย่างเหมือน
อยู่
กำลังวิปัสสนาอยู่
กันเลย โอ้
พี่ก็เลยตอนหลังพี่ก็เลยแบบก็ไม่อยากโทรพี่ก็คุยกับทนาย กำลังคุยกับทนายอยู่
ก็จะฟ้องร้องกันหรือว่า
ใช่จริงๆถ้าเราทำบุญเราทำได้นะ
อืม
เราทำได้นะเงินแค่นี้เราก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารแต่ว่า ไม่ชอบคน
ทริกกี้
พูดไม่จริง
อืม
ไม่ชอบคนผิดคำพูดไม่ชอบ
อืม
อืม
โกหก
อืม
ถ้าบอกเลยหนูมีเมื่อไหร่แล้วหนูจะใช้พี่จะไม่รอ
อืม
แต่มาบอก2
นี่ขอ2 วัน
อ๋
วันอืม
ขอ2 วันเท่านั้น
อ คือเดือดร้อนจริงๆเราเข้าใจได้
เราเข้าใจได้นะเราก็ช่วยนะเราก็ช่วยได้นะ
เราเข้าใจได้ อืม อืม
แต่ว่าพอยืมเยอะนี้อันนี้น่าคิดแล้ว
มันไม่ใช่แล้ว
น่าคิดแล้วว่าเราอาจจะ
นะน่าคิดแล้วนะ
มูลค่ามันเยอะเกินไปเอาไปทำ
เป็นเหยื่อ
ใช่ใช่ก็
อะไรอ่ะขนาดนั้น
20 ล้าน
ไม่รู้อ่ะใครบางคนก็รู้แล้วล่ะใครที่เคยโดนยืมมันก็คงรู้
เออ
เขารู้แล้ว
แล้วล่ะนะฮะ
โอ้
ขอบคุณพี่ตั๊กมากๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับพี่ตา
จริงๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงหน้า บิ๊กไนท์ไก่ตอนครับข้าวมันไก่เจ้าดังสูตรของเขาเนี่ยเป็น generation สู่ generation รุ่นต่อรุ่น45
โอ้โห
ปีเท่าอายุพวกเราอ่ะ
45 ปีแล้วเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหแต่เขาพัฒนาไปเรื่อยๆเนอะ
เจ้าของเนี่ยครั้งหนึ่งเคยผิดพลาดฮะ
ครับ
เอาจริงแต่กลับตัวกลับใจจนวันนี้กลายเป็นข้าวมันไก่ที่หลายๆคน ชื่นชอบเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันฮะ
ครับ
ขอบคุณ
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด